อ๋อ มันยังไม่หมดยังไม่หมดพี่ ลุกขึ้นมาก่อน เอาอีกข้างทำอีกข้าง อีกข้างสิอีกข้าง ข้างนั้นทำแล้ว เอาอีกข้างไม่ไม่ใส่อีกข้างอ่ะทำอีกข้างอ่ะ ดูดดีๆ
หาหลวงพี่เจอ
เอาดูดดีๆเร็ว เอาเอาออกก่อนเอาทิ้งก่อน ยังยังไม่หมดยังไม่หมด ยังไม่หมดเอาก่อนอีกข้างยังไม่ได้เลย ไม่ข้างนี้นี่ข้างนี้นี่ นี่นี่ข้างนี้พี่ ข้างนี้อ่ะข้างนี้อ่ะนี่นี่ข้างนี้อ่ะ นี่ข้างนี้อีกข้างนึงดิอีกฝั่งนึงเนี่ย อีกฝั่งนึงเนี่ย แล้วอีกข้างอีกฝั่งอีกฝั่งนึงไม่ดูเหรอ มันดูดอยู่ข้างเดียวข้างนั้นหมดแล้ว